การออกมาไลฟ์วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นเรื่องวัคซีน สิบเก้า ของคุณธนาธรครั้งนี้ออกมาแบบฟอร์มเท่เลยท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแสดงความโง่และอวดฉลาดหรือพูดตามภาษาชาวบ้านคือทำปืนลั่นใส่ส้นตีนตัวเอง บี บี ซี โพสต์ข่าวเรื่องคุณธนาธร รู้ล่วงหน้าว่าธนาธรจะออกมาโจมตีสยามไบโอไซเอนซ์แล้วแดกดันกันแนะกันแหนไปถึงสถาบันกษัตริย์แปลว่าไอ้พวกมันสองคนนี้แอบจับมือกันถ้าอย่างนั้น บี บี ซี ไทยเนี่ยผิดไหมผิดไหมไม่ใช่คือเก้าข้อที่คุณหมอยงตอบคำถามคุณธนาธรได้ทุกข้อแต่ผมจะอธิบายคำตอบของคุณหมอยงเก้าข้อเนี่ยสไตล์ของสนธิลิ้มทองกุลคุณรู้หรือเปล่าคุณธนาธรว่าอินเดียเนี่ยมีบริษัทที่ผลิตวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ไทยไม่มีไทยมีเมื่อสิบเอ็ด สิบกว่าปีที่แล้วก็เพราะว่ารัชกาลที่เก้าที่คุณจงเกลียดจงชังนักแล้วท่านพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นไม่จำเป็นต้องมีกำไรเขาไม่ใช่ไทยซัมมิตของคุณเพื่อทำเสร็จแล้วเข้ากระเป๋าโคตรเง่าของพวกคุณเองคุณธนาธรออกไลฟ์สดครั้งนี้มันเท่ากับพิสูจน์ให้ผมยืนยันข้อเท็จจริงที่ผมคิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าคนคนนี้เป็นคนไม่มีสมองเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่ความอาฆาตแค้นมีแต่ความทะเยอทะยานมีแต่ความหลงตัวเองนี่ผมเหลืออดกับคุณมาก เด็กพวกนี้เดินเรื่องผลักดันก็คือว่ากลัวคุกกลัวตารางในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเฮ้ยถ้าคุณกลัวแล้วคุณไปพูดทำไมวะคุณไม่พูดแล้วคุณตายไหมทำไมคุณไม่พูดบ้างล่ะเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นความอยุติธรรมของสังคมไม่พูดถึงระบบราชการบ้างสมองหมาปัญญาควายอย่างนี้จะมาเรียนหนังสือไปทำไมการที่คุณเป็นนักศึกษาเนี่ยคุณไม่ได้ใช้สมองคุณเลยเหรอแล้วคุณเข้ามหาลัยได้ยังไงวะและชาติบ้านเมืองที่ที่ผมจะต้องฝากฝังต่อไปกับคุณคนรุ่นคุณเนี่ยผมยังพอจะมีความหวังได้หรือเปล่าถ้าคุณมีมันสมองแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของชาติบ้านเมืองมันไม่ได้อยู่ที่สถาบันกษัตริย์พฤติกรรมที่ผ่านมาของไอ้คนพวกนี้ไอ้เด็กสามนิ้วไม่ได้เป็นอย่างที่เขาอ้างในแถลงการเลยชาวบ้านร้านช่องก็เห็นกันทั่วเมืองในด้านหนึ่งมีคนจ้องที่ล้มล้างสถาบันสถาบันกษัตริย์อีกด้านหนึ่งผู้รักษากฎหมายก็ไม่ทำหน้าที่ตัวเอง ไอ้ที่ผมเจ็บใจท่านผู้ชมผมจะเจ็บใจตำรวจที่ยืนเฉยเฉยปล่อยให้เด็กพวกนี้เหิมเกริมจัดกิจกรรมต่อว่าสาปแช่งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยถ้อยคำหยาบคายนักการเมืองแย่งชิงอำนาจอุ้มชูระบบราชการที่เน่าเฟะเอาแต่ช่วยพรรคพวกตัวเองกระบวนการยุติธรรมที่ล้มเหลวเด็กก็ระยำผู้ใหญ่ก็ตำบอล เรื่องของคุณพัชรศรีเบญจมาศหรือกะละแมนั้นจากสื่อมวลชนส